สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศโบบาซิโยแห่งหนตำบลไหน <laughs> อิ้ว ขึ้นเว้าไทยเสื้อคักเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะมื้อนี้เก็บบักพริกค่ะ พี่น้องอยู่กับช่องโบแฟมิลี่ค่ะ คือเก่าสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ชาว Facebook ทุกๆท่านเนาะค่ะเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาสุขุสุขคนนะคะ วันนี้เก็บพริกนะคะ วันนี้นะคะ บ่ได้ เฮ็ดคลิปค่ะ ค่ะอยากนี่แหละเก็บบักพริกเนาะ มาเด้อพี่น้องบักพริกปลายค่ะบ่งามดอกบักพริก หน่วยปลายหน่วยยิกหน่วยงอแต่ว่าหน่วยก็ยังหลายอยู่เสียดาย เล่มเอา หาได้เงินจัก พันเนาะ2,000 หน่วยยังแดงยังหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เอาสอนหน่วยอยู่ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้อัปเดตเลยค่ะ ตอนจ้างคนเนาะจ้างคนสองเทื่อเท่านั้นนะคะพี่น้อง ไปเที่ยวละ7-8ถุง10ถุง เด็กพริก20กว่าถุงเนาะประมาณ ทั้งเบิดค่ะพี่น้องปีนี้ บ่ได้สมดอกปลูกหลายอยู่บ่สมมันปลูกหลายนะ ฝากพ่อแม่พี่น้องให้เด้อค่ะเบิ่งช่องโบแฟมิลี่เนี่ยค่ะทาง YouTube ค่ะ คลิปทับเพเฮละคลิปเฮ็ดกินเฮ็ด กับข้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่แหละค่ะก็ตามแต่นะคะ <laughs> แล้วแต่สไตล์สบายสบายสไตล์โบแฟมิลี่นะคะ มื้อนี้ครึ้มดีค่ะ สิเก็บเบิดมื้อนี่มื้อนี้สิให้ได้จักสอบหนึ่งนี่นะ พี่น้องนี่ ไก่สิเต็มถังแล้วนี่หกกระเดียวสองคู่ค่ะ สองคู่สามคู่จังสิได้ถังนะประมาณเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีชาว เกษตรกรทุกๆท่านนะคะชาวหัวชาวสวนชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะค่ะ บางคนก็ตกกาแล้วค่ะ บางคนก็ บ่ทันได้ตก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา แบบนี้เขาเอิ้นกุ้งแห้งพี่น้อง เป็นกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งอีหลีคือสิแซ่บเนาะ <laughs> กุ้งแห้งปลารสแห้ง ขายได้เบิดแล้วพี่น้องลามา เพิ่นซื้อเบิดค่ะ โลละ140ค่ะ หันบ่หลายบ่ได้หลายดอก โลละ140บักพริกแห้ง ส่งเพิ่นเนาะ แต่ว่าอยู่ตลาดน่าจะโลละ200ประมาณขีดละ20อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศรอบๆ ทุ่งนาโบแฟมิลี่นะคะ <laughs> บักพริกกระเลือแต่กลางนะคะ นี่เก็บมาสองคู่คนให้นั่นก็บ่ทันได้เก็บอยู่ ก็สิเก็บอยู่นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้องค่ะ กะเช้าเนาะ รอบสุดท้าย จั่งสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องว่าอยากให้เฮ็ดหยังบอกมาเลยค่ะ พี่น้อง FC อีพ่ออีแม่ถ้าเบิ่งควาย <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อ <laughs> ยากเวียกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อใดว่างก็สิไปหาเลาะชมควายแบบบ้านๆ แต่บ่ธรรมดาคือเก่าคือเดิมนะคะ ให้พี่น้องได้รับชมเนาะ เป็นทางเลือกเนาะ เทื่อเปิดราคาก็เบิ่งเอา ตัวใดงามตัวบ่งามเนาะ นะคะ หน่วยค่ะ ฝนตกแล้วเห็ดก็สิออกแล้วพี่น้องค่ะ สิไปพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่จั่งมื้อ ไปรับชมหม่องเห็ดได้หลายทางใดน้อ เอิ้นแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เก็บเอาเบิดน่ะค่ะ เสียดาย ฝากช่องโบแฟมิลี่ในเด้อจ้า คือเก่าคือเดิมค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ท่านผู้ชมที่เขามารับชมใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ช่องน้อยๆจักยามใดล่ะ คนก็บ่ค่อย ได้เบิ่งปานใดดอกเนาะ มัน คนบ่ค่อยเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปตามใจมักนี่แหละค่ะ ถ่ายลง ไปเรื่อยๆค่ะ สามสิผ่านเนาะ สามสิผ่านมาได้เป็นยูทูบเบอร์นี่ยากหลายเติบเลยพี่น้อง สามสิได้ผู้ติดตาม 4,000 5,000 เนาะ เราก็ได้ 4,000 กว่า ซอยดันซอยอยู่ซอยกดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้บ่ทันได้ กดติดตามให้เนาะ เข้ามาเบิ่ง กดให้แน่ค่ะพี่น้องกดให้แน่เด้อกด ติดตามเขาไปหูป โปรไฟล์โบแฟมิลี่แล้วก็เขาไปติดตามแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปรับชม สิมีหูปโบแฟมิลี่อยู่ด้านล่างนะคะพี่น้อง อยู่ตรงด้านล่างนะคะ ผมสีทองๆนะคะ แตะเข้าไปเลย แตะเข้าไปก็ไปดูนะคะ มันจะมี หลายคลิป ฝากด้วยนะคะท่านผู้ชมมีพ่ออีแม่นะคะ พ่อลุงแม่ป้า อยู่ไกลอยู่ไกลนะคะ เป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็น กันเบิดแล้วนะเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่คำว่าพี่น้องเนาะพี่น้องค่ะ เพื่อความ ขออนุญาตเอิ่น พี่น้องเพื่อความ ใกล้ชิด <laughs> ขออนุญาตเอิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความอันนั้น เขาเอิ่นความหยังไงความ สนิทสนมเนาะค่ะ ถือว่าเป็นลูกในบ้านหวานในสวนเด้อค่ะพี่น้องฝาก โบแฟมิลี่นี่เด้อเป็นกำลังใจนี่เด้อค่ะ ผู้เบิ่งผู้ติดตาม FC เก่าก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเขามารับชมประจำ ทักทายพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอค่ะมื้อนี้ สิเก็บเบิดมือละค่ะมื้อนี้ นี่ทางแรกเล็กน้อยก็เต็ม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบ ช่องโบแฟมิลี่ในเด้อค่ะสำบายดีสวัสดีค่ะ